การรับประทานพืชน้ำแบบดิบๆ อาจเป็นเรื่องที่หลายคนชอบ เพราะมีความสด กรอบ และให้สารอาหารมากมาย แต่พืชน้ำบางชนิดก็ไม่ควรกินดิบ เพราะเสี่ยงต่อการติดเชื้อพยาธิ ซึ่งอาจทำให้เกิดโรคต่างๆได้ และนี่คือพืชน้ำที่ควรระวัง ขอบคุณหากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากเลยค่ะ หนึ่ง ผักกระเฉดและไหลบัว ผักกระเฉดและไหลบัว เป็นผักน้ำยอดนิยมในหลายเมนู เช่น ยำหรือส้มตำ แต่อาจจะมีไข่พยาธิอยู่ในเนื้อผัก หากรับประทานดิบ อาจทำให้เราติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับซึ่งสามารถนำไปสู่โรคทางเดินน้ำดีและโรคตับได้ การปรุงให้สุกจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการลดความเสี่ยง สอง ผักบุ้งน้ำ ผักบุ้งน้ำแบบดิบๆ เป็นแหล่งที่อาจมีพยาธิใบไม้ตับเช่นกัน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่น้ำไม่ได้สะอาด หากเรากินผักบุ้งน้ำแบบดิบๆ ก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อพยาธิและโรคที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารได้ สาม ต้นกกอ่อน ต้นกกอ่อนหรือหญ้าแห้วหมู เป็นพืชน้ำที่เติบโตในน้ำขัง ซึ่งเป็นแหล่งที่พยาธิอาจเติบโตได้ดี การกินต้นอ่อนกกแบบดิบๆ จึงเสี่ยงต่อการติดเชื้อพยาธิและแบคทีเรียที่อาจเป็นอันตราย ต่อระบบทางเดินอาหาร สี่ บัวบกน้ำ บัวบกน้ำอาจดูสดใสและอร่อย เมื่อนำมากินดิบในสลัด หรือทำน้ำใบบัวบก แต่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สะอาด พืชชนิดนี้สามารถเป็นแหล่งสะสมของพยาธิและแบคทีเรีย การปรุงให้สุกหรือผ่านการล้างที่ดี จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ห้า ตะไคร่น้ำหรือสาหร่ายน้ำจืด ตะไคร่น้ำสามารถดูดซับสารพิษต่างๆจากสิ่งแวดล้อม เช่นโลหะหนัก สารเคมีจากโรงงาน หรือปุ๋ยที่ใช้ในการเกษตร การรับประทานตะไคร่น้ำแบบดิบๆ อาจทำให้ร่างกายได้รับสารพิษเหล่านี้เข้าไป ซึ่งเป็นอันตรายต่อตับ ไต และอวัยวะอื่นๆ และตะไคร่น้ำที่เติบโตในแหล่งน้ำธรรมชาติ อาจปนเปื้อนด้วยเชื้อแบคทีเรีย ไวรัสหรือปรสิตต่างๆ การรับประทานดิบอาจทำให้เกิดโรคทางเดินอาหาร เช่นท้องเสีย อาหารเป็นพิษ หรือโรคพยาธิได้ หมอมนูญ ลีเชวงวงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินหายใจ โพสต์ผ่านเพจ Facebook เกี่ยวกับผู้ป่วยชายวัย หกสิบสี่ ปี ที่มีฝีในตับจากพยาธิใบไม้ในตับฟาซิโอลา สาเหตุเพราะผู้ป่วยกินพืชน้ำ เช่นสายบัว ผักบุ้ง ผักกระเฉด ผักแว่น ตะไคร่น้ำ กินสดๆเป็นประจำ โดยไม่ได้ปรุงให้สุกก่อน เพื่อความปลอดภัย แนะนำให้ปรุงพืชน้ำเหล่านี้ให้สุกเสียก่อน เพราะพืชน้ำเหล่านี้เป็นแหล่งพยาธิใบไม้ตับ เช่นเดียวกับสัตว์น้ำจืด ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากเลยค่ะ